สบายดีทุกคนวันนี้จะพามาใหดป้นกบแอบสรุปบ้านเนอะเพราะว่าโบได,ดนะบ้กินนู่นนู่นโดยหนละักไปค้างงามเลยไนดะ้เฮ้ยผู้สิงไข่ก็เฮลเฮลซอยผู้สิงไข่ใส่เออ,อ,เ,อ,อเกลือ,อนี่ต้องได้ใส่ทุกเมนูเลยนะนคนรักใจเมนูมั่ง,งเลยติดกันเลยมั้งตัดเนื้อใส่ปลาแดดแดดเจ้าหนูนะทราบแซ่บมีติดครัวตลอด หลังจากนำฟุตล้างกบล้างทำควา,นะามสะอ,า,อ,ดอ,อ,อ,ดอาดดีแล้วก็มาล้างจนเราเห็น,น,นะบบนเลือดนะทุกคนอ้วววววววลววเตววววาววว่วว้ววววววันววกววาววกวววววจวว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 วาวาววววววาวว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 วแวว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 วมวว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 เวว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 ้วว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 เวววววว บอต้องใจไม่อย่างนัแบบตามระเจาะไอ้แจ๊บปต้องมุ่นไลยนะพอได้ใจเลยค่ะเนี่ยจะมาคิดแบบนี้แต่ว่าผู้อื่นกนันนาจะใจนะบางคนจะใจบางคนก,ก็บรใจแต่ว่าสําหรับสาหรับสาอทุ้มมันเ่นบุตรใจบริใจได้เพราะว่าจะได้แบบใจตอนเรากินขนาดนี้แล้วก็น้ําใส่หิวเข่าอีกละมาจะพาอันน้ำใสกรพอพกันเจาะแบบเจ็บคนเอ้ ไม่มีใส่ที่นี่กะใส่อยู่แต่ว่ากะใส่อีกใสต่ตอนนั้นบุหรี่ตอนนี้ได้นนเนอะแล้วใส่น้นปลาขวานาวนี้แนะนำใส่เพียงเดียวแต่เพราะว่าส้มไหลมันก็แซ่บนะเวลาเรากนะินข้าวนี่มันหอมแผวได้ทุกคนอืมสอนจะใส่ จะได้ตักแบ่งออกให้ลูกสายก่อนเพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบว่าไ้เออสายดีกมากมาก,ก้นกบเป็นมักเมยเออันนี้เขาก็เอามาใส่หมักเห็ดแต่ประมาณนี้แล้วทุกคนแล้วได้ๆนะอย่าลืมกดไลค์กดกำลังใจให้ใดๆไปก่อนไายบด้กินข้าวกันเอ